เอาล่ะ โอไฮโอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ อันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่ผมนะแนะแนะนำช่องอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ก็ ผมจะเปลี่ยนช่องเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือช่องนี้ก็ช่องชื่อว่า Dino The X นั่นแหละนะครับ ทุกคนก็แบบไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็คือสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอัปเดตเกี่ยวกับเกม My Hero Hero Pixel นะครับ ซึ่งมันก็มีคนชิงตัดหน้าไปก่อนผม อย่างเช่นพี่มูน พี่ พี่พี่มูนหรือว่าพี่ดิวก็ไม่รู้เลยเออเรียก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 เขาพี่ดิวแล้วกัน โอเคนะครับ ก็มีพี่ดิว แล้วก็มีอะไรอะ เออ พี่โดส แล้วก็มี เออเอ้ย เดี๋ยวเกมจะดับ แล้วก็มี เค ทู เค แอล แอล อะครับทุกคน คือผมบอกเลยว่าเขาชิงตัดหน้าผมเป็นหลายชั่วโมงมากเลย แล้ว คือผมเสียเปรียบตรงที่ว่ามันเรียนออนไลน์นี่แหละครับผมทุกคน ก็แบบผมติดสถานการณ์โควิดอะครับ โอ้โห แบบ อะไรแบบนี้ครับทุกคน ผมบอกเลยว่า มันมันค่อนข้างที่จะ fast faster มากๆเลยนะครับทุกคน ซึ่งต่อ วันนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาแจ้งอัปเดตเกี่ยวกับเกมนี้กันนะครับทุกคน ซึ่ง เออเกมนี้นะครับก็ได้มีการอัพ คือเกมนี้เนี่ย จะมีอาวุธสามอาวุธใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งผมจะขอเรียกมันว่าอาวุธเทพตำนานแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันน่าจะเป็นอะไรที่สูงกว่าข้ามขั้นมากๆเลยนะครับทุกคน ซึ่งอาวุธสามอันนั้นเนี่ย ก็จะสามารถใช้ได้ทั้งหมดทุกอาชีพนะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยว่าอาวุธพวกนี้นะครับ จะมาเปลี่ยนเมตาสำหรับคนที่เล่นนักพเนเอ้ยนักนักพเนจรอย่างพวกเรามากเลยนะครับ ทุยโอเคบอ โอเค ก็คืออัปเดตอันแรกนะครับทุกคน ผมก็ทำไปแล้วแหละ อัปเดตอันแรกก็ทุกคนก็คงจะรู้รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่า อัปเดตอันแรกเนี่ยมันมันมีอาวุธแม่มดอันโดมาลีมาใช่ไหม กับ อาวุธแม่มดโคเซมา ผมก็ไม่สุ่มไง ผมก็ เก็บรอ ผมก็เก็บรอ เอ่อ อะไรอะ เนี่ยห้าสิบเจ็ดไปครับทุกคน ผมก็เก็บรอ รอไอ อาวุธ สมองช้าไงวะ โอ้ย ก็คือเก็บ ก็คือเก็บรอนะครับทุกคน เก็บรอ เอ่อ อาวุธข้ามขั้นทั้งสามอันนะครับ มาให้ให้สุ่มเจ็ดสิบครั้งนั่นเองนะครับ เพื่อทำให้ เอ่อ เพื่อจะทำอาวุธข้ามข้ามขั้นทั้งสามอันนั้นให้เป็นห้าดาว เพราะตอนนี้ผมยังแบบ ยังไม่เป็นห้าดาวสักอันหนึ่งเลยอะแบบ ผมนี่เครียดเลย เครียด เครียดโคตรเลย ผมบอกเลย ผมเครียดโคตรๆเลยนะครับทุกคนแบบ อ้าว fuck เออ ก็มีคนบอก บอกว่าเสียงมันแบบ มันไม่ชัดแจ๋วอะไรแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองแปลงเสียงดูมา <coughs> ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม โอ้มีอะไรหรือเปล่า เสียงเหมือนเกย์เลยว่ะโอ้ยโอ้ย What the fuck? มาอธิบายกันต่อเลยดีกว่า อันนี้ก็จะมี ภารกิจรายวันนะครับ ทุกคนก็จะให้เก็บหยดน้ำนะครับ ทุกคนเอาไปแลกสวนสนุกนะครับ มันก็เหมือนแบบเป็นกาชานั่นแหละ หยอดเหรียญนั่นเอง ก็คือ เราสามารถ เออ ถ้าเกิดชั้นที่เราผ่านมาแล้วเนี่ย เราสามารถกลับไปหมุนได้นะครับ โดยที่คลิกเลือกตรงนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมดหก ห้าชั้นด้วยกันนะครับ ทุกคน ก็จะได้ เอ่อ คอสตูมของสาวใช้ ซาชานะครับ ทุกคน โอเค เหมือนตู้กระจับปองนั่นแหละ ใช้ ตอนนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้ รางวัลใหญ่สุดก็เป็นห้าสิบเพชรนะ งานว่าตรงนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ทุกคนก็มาแลก เอ่อ <coughs> ไอของรางวัลได้ ส่วนนี้ก็เป็นฝึกการ์ดจิตนะครับ ก็ เป็นการอัพการ์ดจิตนั่นแหละ นี่ อัน อัน <coughs> อันที่น่าสนใจเลยก็คือจะเป็น สี่ร้อย ดวงจิตนะครับ เอ้ย สี่พัน ทุย สี่พัน ดวงจิตนะครับ ทุกคน โอเค ซึ่งวัน สมองช้า เป็นอะไรเนี่ย สมองช้า เป็นอะไรนะ ก็คือนะครับ ทุกคน ไออาวุธใหม่เนี่ย ผม จะมาให้ทุกคนดูเลยดีกว่า ซึ่งเดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ย ผมจะมารีวิวอาวุธใหม่เลยนะครับ ทุกคน อ้าว พี่ครับถามว่าไออาวุธใหม่ทั้งสามชิ้นเนี่ย มันมีเข้ามาแล้วนะครับ อ้าว แล้วถามว่าคือมันยังไม่เปิดเลยครับ ให้ให้สะสมชิ้นส่วนหรือว่าไม่เปิดกล่อง ไม่ มันยังไม่มีกล่องมาเลย แล้วพี่จะไปเอามาจากไหน อ๋อ ผมไปเล่นเซิร์ฟจีนมาครับทุกคน ผมบอกเลยว่าผมรู้ไทม์ไลน์ทั้งหมดแหละครับทุกคน ถ้าเกิดทุกคนดูคลิปนี้จนจบนะครับ ทุกคนจะได้สาระความรู้นะ คือตอนนี้นักธนู นักพเนจรของเราเนี่ยมันเป็นธาตุไม้อยู่ใช่ไหมครับทุกคน ซึ่งในอนาคตเมื่อมีไออาวุธสามอันนี้มาเนี่ย มันก็จะ มันก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นธาตุน้ำทันทีเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ให้รีบเตรียมตัวเปลี่ยน meta ด่วนเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันจะมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ หลังจาก หลังจากที่มันจะจบกิจกรรมไอ ไอ ไอเนี่ย ไอเดือน เดือนสอง เดือนสองวันที่สิบเอ็ดเนี่ย ทุกคนเตรียม เตรียมเปลี่ยนได้เลยนะครับทุกคน คือ เตรียมเปลี่ยนช่องได้เลยอะ ช่องรูน เตรียมเปลี่ยนช่องรูนเป็นสีฟ้าทั้งหมดได้เลยนะ ผมบอกเลย ถ้าเกิด meta มันเปลี่ยนเนี่ย คือเป็นอาวุธที่มันเปลี่ยน meta นั่นแหละครับทุกคน โอเคบอ ก็คือถ้าเกิดผมพูดเร็วไปเนี่ย มันก็แบบ ถ้าเกิดผมพูดเร็วไปนะ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมเป็นพวกพูดเร็วอยู่แล้วนะครับทุกคน ที่ผมพูดช้าๆเนี่ยก็เพราะว่าให้ทุกคนกันเข้าใจนั่นเองนะครับทุกคน โอเคบอ ลิ้น ลิ้นจะพันอยู่แล้ว โอ้ย โอเค ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูอาวุธทั้งสามอันเลยดีกว่า อาวุธธาตุ ธาตุเอ่อไฟนะครับทุกคนก็จะมีแบบ เมื่อสลับเป็นอาวุธอื่นก็จะได้ เอ่อ damage skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้จันทาโค้ง จันทาโค้ง เดี๋ยว จันทาโค้งก็คือเป็น passive ของมันนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ใช้จันทาจรัสจะ
What the fuck?
และเปลี่ยน เปลี่ยนได้หนึ่งวินะครับทุกคน นี่คือจันทาจรัส จันทาโค้ง นี่ สลับเป็นอาวุธก็ มันสามารถซ้อนได้กันมากสุด หกสิบ ชั้นนะคะทุกคน ไอจันทาโค้งเนี่ยมันเพิ่มทีละสะ มันเพิ่มค่าโจมตีสาม ก็เอาหกสิบคูณสามไปเลยครับ ก็เป็นร้อยแปดสิบไง คิดง่ายๆ ส่วน ถ้าเกิดผมแนะนำนะครับทุกคน ผมแนะนำนะ สำหรับสายนักพเนจร ผมไปส่ง ผมไปส่งสารทูตในเซิร์ฟจีนมาแล้วนะครับ ก็คือสำหรับนักนักพเนจรนะ อาชีพนักพเนจรเลยนะครับ ให้ใช้อันนี้ครับทุกคน อันนี้นะ เพราะว่าผมไปส่ง เออผมส่งทูตส่งสารไปที่เซิร์ฟจีนเรียบร้อยแล้ว น้ำลายไหล โอเค สำหรับอาวุธสองอันนี้นะครับ อาวุธอันนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ย ไปใส่กับอาชีพอะไรก็ได้นะครับทุกคน อาชีพอะไรก็ได้นะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันเนี้ยใส่กับอาชีพนักธนูเท่านั้นนะครับ ทุกคน นักธนูเท่านั้นนะ ส่วนอาวุธใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ย นักรบนะ ให้รอต่อไปนะทุกคน ให้มันมี คือผมจะขอ spoil นะ ไว้ก่อนนะครับ ทุกคนว่า เออ นักรบเนี่ยให้รอหอกนะครับ ทุกคน หอกที่มันเป็นอาวุธยาวๆครับ ของบาส เออ ของแม่มดบาส บัช หรือ หรือไม่ก็เอมมี่ไม่รู้แหละ ผมไม่รู้นะครับ ไอ้บาสตัวเนี้ย หรือไม่ก็เอมมี่นะครับทุกคน ของบัสหรือเอมมี่ไม่รู้ที่มันเป็นหอกยาวๆนะ ที่มันเป็นหอกยาวๆนะครับ นักรบรอ รอตรงนั้นไว้เลยนะครับ ส่วนนักรบก็ยังใช้ธาตุไฟอยู่เหมือนเดิมนะ นักพเนจรเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำนะครับ ส่วนพระเนี่ย พระเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน พระเนี่ยมัน มันก็ยัง พระเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นธาตุไม้นะครับ ทุกคน มันจะมีอาวุธแบบ เป็นอาวุธเหมือนธนูนะครับ ทุกคน มันเป็นธนู ธนูแบบอะไรสักอย่าง เป็น เป็นธาตุไม้อันใหม่นะครับ ทุกคน น่าจะเป็น เอ่อ จำได้นะ น่าจะไม่รู้ว่ายังไงกันแน่ ก็คือน่าจะเป็นอาวุธแม่มด เอ่อ เขียวของมาร์กแน่นอนนะครับ
ทุกคนครับเมื่อกี้ผมขอแก้ไขนิดนึงนะครับพระเนี่ยมันจะใช้เป็นเอ่อ ธาตุ ธาตุไฟนะครับ ทุกคนธาตุไฟนะ พูดจริงเลยว่าธาตุไฟนะครับ ก็คือ ทุกคนมันจะมีแบบอาวุธเหมือนแบบเป็นแบบสว่านอะไรนี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูก็ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างไว้ให้ดูนะ โอเคปะ นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าจำผิดนะพระเนี่ย ธาตุไฟนะไม่รู้ว่าธาตุไฟหรือเปล่านะเพราะว่าเห็นอาวุธเป็นเป็นแบบเหมือนไฟนั่นเองนะก็เดาๆไปดูนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยดูพระนะครับโอเคปะ
คนไม่ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้นะ เพราะ เพราะอันโดมารีมันไปแล้วมาร์กมันก็ต้องมานะครับทุกคนโอเคปะ ก็คือ เออส่วนสำหรับสายนินจานะครับก็ยังเล่นธาตุไม้กันต่อไปใช้ธนูของของไอ ไออะไรอะ ไอพระนั่นนะครับเพราะว่าไอธนูนั้นไม่รู้ว่ามันมันใส่ได้ทุกอาชีพหรือเปล่านะครับทุกคนโอเค ส่วนถ้าเกิดเป็น นักเวทนะครับนักเวทเนี่ย เล่นสายไฟแล้วนะครับทุกคนนักเวทเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นรูนไฟแล้วนะ
บางทีผมก็อยากจะรู้จริงๆไอ้คนพูดนี่มันรู้จริงหรือเปล่ามันพูดมั่วครับทุกคนจริงๆนะครับทุกคนนักเอ่อเวทเนี่ยมันยังเล่นสายธาตุไม้อยู่นะผมไปส่องคลิปที่ผมไปทัวร์เซิร์ฟจีนมานะครับทุกคนก็คือมันยังเล่นสายธาตุไม้อยู่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูนะครับมันเป็นแบบ อาวุธแบบดาบใหม่นั่นแหละครับทุกคนโอเคบอเป็น ดาบจันเซี่ยวอะไรนี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูมันจะได้ง่ายที่สุดนะครับทุกคน คนอะไรวะพูดมั่วโอ้ ไปละ
โอเคป่ะ ในอนาคตนะมันจะมีอาวุธไฟเข้ามาสำหรับนักเวทนะครับทุกคน โอเคนะ พูดจริงๆเลยนะครับ ให้เตรียมตัวเปลี่ยน meta ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่า meta meta ธาตุไม้ของนักพเนจรกำลังจะจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เพราะว่า เออ ผมไปส่องเซิร์ฟจีนมานะมันจะมี skill ของธาตุน้ำอันใหม่เพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย อ่ะแล้วถามว่าเออพี่ครับธาตุน้ำเนี่ยถ้าเกิดมันยังไม่มี skill เนี่ยแล้วไออาวุธเนี่ยมันใหม่มันเข้ามาเนี่ยถามว่าจะทำยังไงก็ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า เออให้ไปดูคนที่เขาเล่นธาตุน้ำครับทุกคน เอาเลย เอาแล้วรูนหายไปไหนเนี่ย
Two thousand years later.
โอเคนะครับทุกคนโอเคนี่นี่นะครับทุกคนไอคนนี้ก็เขาก็เตรียมตัวเปลี่ยน meta อย่างเรียบร้อย ทุย เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนซึ่ง ของก็จะตามนี้นะครับ สายลุงแล้วก็อันนี้อันนี้ส่วนแหวนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับทุกคน
แต่ว่า รองเท้าก็จะ เหมือนเดิม ส่วนชุดเกราะนะครับทุกคน ชุดเกราะนะ ก็คือเซิร์ฟจีนผมไปส่องมาแล้วแหละ มันมีชุดเกราะใหม่หมวกใหม่อะไรเพิ่มเข้ามา ซึ่งของจีนเนี่ยมันใช้เป็นชุดเกราะใหม่ครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใช้ไอ้เสื้อนอกสาวกไปก่อนนะครับทุกคน ส่วน skill เนี่ยก็ให้ใช้ตามนี้กันไปก่อนเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันยังไม่มี skill ใหม่เข้ามาไง ส่วน ธาตุถ้าเกิดเล่นธาตุน้ำนะใช้โคเซลเป็นหลักนะครับ โอเค ส่วน บอกเลยว่าธาตุน้ำเนี่ยกำลังจะกลับมา meta แล้วนะครับทุกคน บอกเลยนะครับทุกคนต้องรีบเตรียมตัว เสียเงินอีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นไง ผมถึงเตรียมเพชรไว้มากถึง สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย เพชรเลยนะครับทุกคน คือมันแบบ มันโอ้พระเจ้ามากเลยครับทุกคน ผมแบบ เนี่ยผมยังใส่ไม่ครบเลย คือรูนไม้เนี่ยผมเพิ่ง ผมเพิ่งได้เมื่อไม่กี่วันก่อนนะ ครบแปดร้อย โอ้ย ต้องมาเปลี่ยนใหม่อีกแล้วครับทุกคน <gasps> What ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มีไอ้ ไอ้เนี่ย ดองไว้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอัน แก่นธาตุก็ดองไว้ถึงสามสิบเจ็ด อันนี้ผลึกธาตุนี่หายากกว่าแก่นธาตุนะเนี่ย นี่ และที่สำคัญหินเจาะช่องผมมีมากถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับทุกคน ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบ เอ่อ อะไรอ่ะ <laughs> โอ้ อะไรครับ คลิปนี้อาจจะอธิบายยาวนิดนึงนะครับทุกคน โอเค ก็เป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนที่กำลังจะเปลี่ยน meta ใหม่อะไรพวกนี้ เอ้ย และที่สำคัญก็จะมีการ์ดจิตใหม่มาอีกด้วยนะครับ การ์ดจิตใหม่ก็ ร้าน refresh ตรงนี้ เงินผมแทบจะหมดแล้วนะเนี่ย ดูดิ การ์ดจิตใหม่ก็จะมี กระป๋อง กระป๋องนะทุกคน กระป๋องแล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนี่ มีการ์ด การ์ดอะไรเข้ามาใหม่บ้างวะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับทุกคนที่ผมเห็นนะ ก็จะมีด็อกเตอร์กระป๋อง แล้วก็จะมีอะไรอะ อะไรอะ แท่นหินนะทุกคน แท่นหิน แล้วก็จะมีอะไรวะ ที่ผมได้มาก็ จำไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะทุกคน โอเคปะโอเค โอ โอเคนะปะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมารีวิวอาวุธใหม่ก่อนใครครับทุกคน นี่เป็นช่องแรกที่ผม จะมารีวิวอาวุธใหม่ก่อนใครเลยนะครับ ผมพูดจริงๆเลยนะครับทุกคนว่า เออผมจะมารีวิวอาวุธนะครับ ผมจะมารีวิวอาวุธใดอาวุธหนึ่งนี่แหละในสามชิ้นเนี้ยโอเคบอโอเคเข้าใจนะบอเข้าใจนะบอ โอเคครับผม โอเคครับผม โอเค ก็สำหรับมือใหม่นะครับว่าวันนี้ก็จะมีแจกทริคแจกทริคอะไรเล็กๆน้อยๆครับทุกคน เป็นการเหมือนแบบ แจก เออ
แจกสูตรโกงอะไรพวกนี้โอเคนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผม ก็ขอคลิปนี้ก็อาจจะตัดสั้นๆนิดนึง แล้วก็ ผมก็มีแผนว่าจะไปเล่นเกม Cookie Run อ่า Kingdom อะไรพวกนี้อ่ะ Cookie Run Kingdom อะครับ Cookie Run Kingdom ว้าว ซึ่งมันเป็นเกมที่แบบอร่อยที่สุดในสามโลกอะครับ เกม อาร์ พี จี ที่อร่อยที่สุดในสามโลกครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังเรียนเรียนแปลงเสียงอยู่ครับทุกคนแบบแปลงเสียงเป็นผู้หญิงแบบ เอ๊ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรเอ้าทุย วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับทุกคน ถ้าเกิด ใครอยากจะสอบถามอะไรทักเฟซมาได้เลยนะครับทุกคน ทักเฟซมานะ Messenger นะครับทุกคน แอดเพื่อนมาเลย สำหรับวันนี้นะครับ see you again next time goodbye โอไฮโอ goodbye นะครับ